สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้ครับเป็นโตโยต้าหัวจรวดนะครับนะมาชี้เป้ากันครับก็คันนี้รายละเอียดครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนะสภาพนี่สวยเดิมบางเลยครับ ก็ คันนี้เป็นโตโยต้าหัวจรวดหลังคาเตี้ยนะครับเป็นรถปีสองห้าสี่ศูนย์ครับ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวดีเซลนะครับนะ สองพันแปดร้อย ซีซีครับเป็นตัว สาม แอล นะครับคันนี้ ไมล์คันนี้อยู่ประมาณ สองแสนกว่าโลนะครับนะเป็นไมล์แท้นะครับเจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ เครื่องนิ่งครับความร้อนปกติครับใต้ท้องยังสวยครับไม่มีผุนะครับนะโครงสร้างนี่บอดี้ยังสวยครับ ไม่เคยอุบัติเหตุนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างยังดีครับแอร์เย็นใช้ได้ครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับนะ เบาะหนังครับนะ หนังเดิมนะครับนะสามแถวครบครับไม่มีแตกไม่มีขาดครับ ล้อก็เป็นล้อกระทะครับของเดิมโรงงานนะครับนะยางสี่เส้นครับยางนี่เป็นปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ รถคันนี้เป็นป้ายฟ้าเป็นป้ายฟ้าแท้นะครับนะไม่เคยวิ่งรับจ้างใช้งานน้อยมากครับ ก็เล่มทะเบียนเอกสาร พร้อมโอนครับภาษีนี่กพครับสองห้าหกหกนะ นี่ ใครได้ไปก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาเป็นรถครอบครัวครับนะรถทำงานหรือว่าเป็นรถรับจ้าง รับคนงานรับนักเรียนหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าที่ว่าจะเอาไว้ส่งของนี่ก็ได้นะครับรถตู้อย่างนี้มันประยุกต์ทำได้หลายแบบนะครับหลายแนวนะครับนะก็ที่สำคัญเลือกให้มันถูกประเภทแล้วกันครับนะป้ายนี่ก็สำคัญครับถ้าเป็น หลังโล่งก็จะเป็นป้ายเขียวนะครับอันนี้ก็ย้ำกันเกือบทุกคลิปแล้วครับเพราะว่ารถตู้นี่มันมีป้ายทะเบียนค่อนข้างจะหลากหลายนะครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไปที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ก็สนใจยังไงก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยครับมีเบอร์โทรไว้ให้อยู่ในลิงก์เรียบร้อยครับนะเป็นลิงก์ Facebook เจ้าของรถเลยครับติดต่อกันได้โดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ